ตรวจคนเข้าเมืองสงขลาร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวและภูธรภาคเก้าสกัดจับรถขนส่งต่างด้าวอัฟกันเก้าคน ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลานำโดยพลตำรวจตรีทรงโปรดสิริสุขะผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหกและพลตำรวจตรีภพพลจักรภาคผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสาม บูรณาการกำลังร่วมกันกับสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้า สกัดจับรถขนแรงงานต่างด้าวสัญชาติอัฟกานิสถานสองคันพบผู้ต้องหาสามคนเป็นไทยทั้งหมด พร้อมต่างด้าวเก้าคนโดยจับกุมรถคันแรกที่ถนนบ่อพักขยะอำเภอหาดใหญ่พบชายไทยอายุสามสิบสี่ปีและหญิงอายุสามสิบเอ็ดปีขับรถกระบะพาคนต่างด้าวสี่คนหลบหนีเข้าเมือง ส่วนรถคันที่สองถูกสกัดจับที่จุดตรวจเกาะหม้อแกงตำบลท่ากำซำอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี คนขับเป็นชายไทยอายุสี่สิบเอ็ดปีขับรถยนต์ฮอนด้าทะเบียนยะลาพร้อมคนต่างด้าวห้าคนสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ต้องหาได้รับการจ้างวานจากชายชาวมาเลเซียให้นำแรงงานกลุ่มนี้จากจังหวัดสงขลาไปยังอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสคิดค่าหัวคนละ สามพัน บาททั้งหมดถูกแจ้งข้อหาร่วมกันให้ที่พักพิงซ่อนเร้นหรือช่วยเหลือคนต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป